สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเล่น Roblox นะ เล่นแบบอะไรดีนะทุกคน ไหนบอกจะพูดไง เหมือนพูดเลย
คืออะไรไง
อืมถ้ามีเสียงรบกวนก็แค่ช่วยด้วยค่ะ
วันนี้วันวาเลนไทน์ต้องบอกรักเขา
จะว่าตาย
ด้วยดอกกุหลาบสีแดง
ให้กับผู้เบา
ผู้เอาเศรษฐี
ให้กับคนที่หนูแอบรัก
อือหนูมีคนเดียวคนเดียวเนี่ยจริงๆแต่เขายังไม่รู้
<laughs> เขาไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยรักใครที่ไหน
เพื่อนในห้อง
ใช่แล้ว
ในห้องผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ชอบผู้บ่าว
โอ้ยอะไร เบาอย่างเมียนี่
ผู้กันล่ะ
หนูถามหน่อยหนูทำอะไรหน่อย ถ้าแม่ตีเราแสดงว่าแม่รักเราใช่ไหม
ฮะ
หนูถามหน่อยถ้าแม่ถ้าแม่รักเราแสดงว่าแม่รักเราถ้าแม่ตีเราแสดงว่า แม่รักเราถ้า ใช่ไหมถ้าเพื่อนล้อเราแสดงว่าเพื่อน ถ้าเพื่อนเอ็มหนูถามอะไรหน่อย ถ้า
ถ้าแม่ตีเราแสดงว่าแม่รักเราถ้าเพื่อนแกล้งเราแสดงว่าเพื่อนชอบเราใช่ไหม
ใช่ถ้าเพื่อนล้อ ใช่
เออ
หนูโดนเพื่อนล้อ ตอนนี้
คนนั่นแน่คนที่เราแอบชอบแน่ เขาล่อเราแน่เอาเขาเริ่มชอบแล้วล่ะ
ใช่เขา เขาเขาล้อว่าสีนุ้ย
เอาละเด้
เป็นหัวหน้าห้องนะเป็นเป็นหัวหน้าห้องเป็นหัวหน้าห้องรอง
อสินุ้ย เขาเขาเริ่มชอบเราละ
ชายผู้ชายนี่
เป็นหัวหน้าห้องนะแต่เป็นหัวหน้าห้องรอง
ผู้หญิงนี่เป็นผู้นำ
ผู้หญิงเป็นหัวหน้าห้องใหญ่
เขาเริ่มสนใจแล้วละ
ผู้ชาย
เดี๋ยวใครเป็นคนอารมณ์
เขาเริ่มละ
เผื่อเขาเผื่อคนที่แอบชอบเขามาดูคลิปนี้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องอยู่ในความลับ
เขาเขาเริ่มชอบแล้วละเขาเริ่มแบบแซวๆว่าสีนุ้ยอย่างงี้แน่อ๋อ
ค่ะ หนูไม่อยากจะคิดเลยว่าเขาชอบน้อง
อืม ก็เราสวยอ่ะ
สวยปะ
ก็เธอมันสวยอ่ะ <laughs> ใช่ไหมพี่น้ำ
มันจะสวยขนาดนั้น ถ้าไม่สวยมันก็
ถ้าเธออยากสวยจริงๆเธอต้องหวีผมให้ให้ให้แบบว่าสวยๆตอนเช้าอ่ะ ไปทำผมยุ่ง
ตก แต่สมาธิหมดแล้วอ่ะ เอ้าคนตก ลาลาลา เอ๊ะมีของคุณแล้วอ่ะยังไม่ได้หมด ก็ได้
นี่น่ามันเออผู้กันมันชอบสาวๆเป็นนั่นนะ
แล้วถ้าถ้าเราถามว่าผู้กันชอบใครถ้าผู้กันไม่ตอบแสดงว่าผู้กันชอบคนนั้น
แต่บอกกฐินวันศุกร์ใช่ไหมกฐินใช่
เออ ใช่รู้ไหมมีคนมาขายดอกกุหลาบแล้ว
เหลือยังล่ะ
ยังเลยก็เน่าก่อน พรุ่งนี้หนูมาขอดอกไม้ได้ไหม พรุ่งนี้มาเข้าบูชาแล้ว
จะมีดอกอะไรเหลือ
อะไรของอะไรดอกไม้บูชา
พรุ่งนี้ไงไป
วัน บอพรุ่งนี้เขาเวียนก่อนไงเด็กหน่อยนะพี่หน่อย แต่วันหยุดน่ะคือวันพุธ
อ๋อ
ตรงไปเว้ยตรงยาวๆอย่าไปอย่าไป ไอ้ไอ้ไอ้
ถ้าย่าไม่อยู่บ้านอะไรสักหลายๆวันดูบ้านให้เบิ่งเด้อเดิมเหมือนเดิมเด้อ
อือฮึแต่ต้องซื้อนมมาฝากหลายๆห่อถ้าไม่อยู่หลายวัน
เออ เออ
ถ้าอยู่ให้ซื้อไปดอกนั่งอยู่เซเว่น
ขอสิบห่อดิ
เออถ้าถ้าไม่อยู่อะไรก็เดี๋ยวจะนำไปเซเว่นเหมือนเดิมเด้อ
Thank you
ต้องดูแลด้วยนะใช่รับครอกครอกนะ
เฮ้ย
ถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะ
ซา ถ้าเหงาก็ส่งมาหาหนูนะจ๊ะ
หืม
ถ้าเหงาก็ส่งมาหาหนู
เธอน่ะแหละอาจจะเหงาโทรหาฉันทุกวัน
ใช่หนูจะเหงามากกว่ากว่าแย่งอยู่ ย่าน่ะดูทรงแล้วเธอไม่เคยหน
วันหนึ่งเราไม่คิดถึงดอกแต่ว่าหลายวันทรงจะคิดถึงแหละ แต่เดี๋ยวนี้สิน้ามีเพื่อนเยอะก็จะไม่ค่อยคิดถึง
เนี่ยคิดถึง หนูไม่เอาวันไหนที่ยันไม่มาหนูจะไม่ได้ออกเลยจากบ้านเลย
ไม่เชื่อโอ้โหเมื่อกี้ยังไปส่องเขาอยู่เลย
แม่ทุกคนแค่นี้